ที่ผ่านมานี่น้องอายมีปัญหาผิวยังไงบ้างเอ่ย
อ๋อมีสิวผดแล้วก็ สิวอุดมันอุดตันด้วย
สิวอุดตันบริเวณแก้มใช่ไหมคะขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยใช่ไหมเอ่ยแล้วก็จะแวะมาให้คลีโอจัดการเอาออกให้ตลอดแต่ตอนนี้ลดน้อยลงไหมคะ
น้อยลง
ลดน้อยลงเนาะเพราะว่าพี่ลูกสาวพี่โอบอกหนูว่าไงบ้างเอ่ย แนะนำหนูว่าไงจำได้ไหมเอ่ย ให้หนูทำอะไรบ้าง
ก็ ลดหวานลดมันของทอดอะไรอย่างนี้ก็ให้
ลดของหวานของทอดของมันลงเนาะเพราะว่ามันจะทำให้เราเป็นสิวอุดตันขึ้นเรื่อยๆและที่สำคัญขอดูเล็บหน่อยอ๋อเล็บไม่ยาวเท่าไหร่เล็บสั้นเล็บไม่ยาวเท่าไหร่แต่เวลาล้างเล็บยังไงเราก็ต้องล้างซอกเล็บด้วยนะคะเพราะเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียจะอยู่ในซอกเล็บเราถ้าเราเป็นสิวอุดตันแล้วก็เราเอามือของเราเนี่ยไปแค่แกะเกามันจะกลายเป็นสิวอักเสบได้และถ้าเป็นสิวอักเสบมันจะกลายเป็นหัวหนองและหนองจะกินเนื้อและทำให้เราเป็นหลุมสิวได้เนาะ มีคำถามอะไรอยากถามไหมคะ
อืม สิวมันจะขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมต้องแบบ
ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่
อายุ20
อายุ20เนาะถ้าสิวที่เกี่ยวกับสิวฮอร์โมนเนี่ย ผู้หญิงจะดูง่ายดูจากที่เราเริ่มมีประจำเดือนน้องอายประจำเดือนมาตอนอายุเท่าไหร่คะ
ตอนป.6 ค่ะ
ป.6 เนี่ยอายุเท่าไหร่เอ่ย ประมาณ12เนาะเราบวกไปประมาณ10ปีก็คือ12บวก10ก็คือ22ฮอร์โมนวัยรุ่นของเราเนี่ยค่ะจะคงที่ประมาณอายุ22ตอนนี้เท่าไหร่ละ
20
20เพราะฉะนั้นเหลืออีก2ปีนะคะหลังจาก22ไปเนี่ยฮอร์โมนวัยรุ่นเริ่มจะคงที่สิวที่เกิดจากฮอร์โมนเนี่ยจะเริ่มไม่ค่อยมีละเนาะแต่ระหว่างนี้ถ้ามีสิวฮอร์โมนขึ้นเราก็รักษาตามอาการสิวอุดตันก็ต้องมากดออกนะและถ้าสิวอักเสบต้องรีบจัดการทำให้มันแห้งมันหายให้เร็วที่สุดไม่งั้นมันจะกลายมาเป็นหัวหนองและจะเหลือรอยดำรอยแดงแล้วก็หลุมสิวสุดท้ายหน้าก็ไม่ใสไม่เรียบเนียนอยู่ดีเพราะฉะนั้นเหลือเวลาอีก2ปีนะฮอร์โมนก็จะคงที่ขึ้นแต่ยังมีโอกาสที่เราจะเป็นสิวอยู่ตลอดชีวิตเพราะว่าเราก็ยังมีรูขุมขนอยู่นะคะมันเกิดจากการเช่นอย่างหนูแต่งหน้าใช่ไหมคะใช้ภาพใช้เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องหมั่นล้างผ้าหมั่นล้างแปรงไม่งั้นมันก็จะทำให้เราอุดตันแล้วก็เป็นสิวอุดตันขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นความสะอาดสำคัญมากๆไม่ใช่แค่ใบหน้าต้องสะอาดทั้งตัวเลยบางคนนะหน้าสะอาดล้างหน้าล้างมืออะไรสะอาดหัวนี่ผมนี่มันแบบเราจะโลกผมมันพอผมมันปุ๊บมาระคายแก้มหน้าอะไรเงี้ยมันก็ทำให้กลายเป็นสิวได้อยู่ดีเนาะเพราะฉะนั้นรักษาความสะอาดทั้งตัวเลยหรือถ้าใครคิดไม่ออกว่าต้องทำยังไงก็ปรึกษาที่คลีโอได้ทุกสาขาหรือแชทมาก็ได้นะคะ
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่หยุดณจุดๆนี้นะ ประสบการณ์ 20 ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะปรึกษาฟรีทัก inbox เพจคลีโอเลยจ้า ระวังแบรนด์ลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ